ถูกต้องครับพี่นิด แมนเลย นะฮะ แดงกับส้มตีกันชิบหายมันรวมกันไม่ได้ ส้มไม่เอาใครถ้ามันส้มไม่เอาใครมีข้อแม้คือมันต้องได้สองร้อยห้าสิบเสียงไง แล้วตอนนี้พี่คิดว่ามันได้สองร้อยห้าสิบเสียงไหมล่ะ ถ้ามึงไม่ได้ สองร้อยห้าสิบเสียงคือมึงต้องรวมกับคนอื่นแล้วมึงไม่เอาใครมึงก็เป็นรัฐบาลผมต้องบอกว่ามึงต้องเป็นฝ่ายค้านมึงก็ต้องเป็นฝ่ายค้านตลอดไปไง คืออย่ามาหือกับภูมิใจไทยเพราะว่าสินอยู่ในคุกกูบอกแล้วมึงยื่นซักฟอกไปให้ภูมิใจไทยเนี่ยสินเนี่ยขาสั่นอยู่ในคุก นะครับ แล้วล่อคืออะไรเปิดตัวบ้านใหญ่เนี่ยเนี่ยมาดิชลบุรีอีกเนี่ยนะครับสนธยากับเฮงก็จับมือกันแล้ว นะฮะ เออนะครับท็อปนะฮะวราวุธอีกเราจะได้ ท็อปมาเป็นโฆษกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศหรือเปล่าเพราะเขาว่าเขามีดีอยู่อย่างหนึ่งจริงๆที่ดีมากๆคือ fun and fun fish fun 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 คือแค่นั้นจริงๆเขามีแค่นั้น ให้เขาไปอยู่กระทรวงต่างประเทศนะฮะเออให้เขาไปใส่ตรงนั้นไปนะฮะ อยู่อย่างนั้นไปนะฮะอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ นะกูชอบกูชอบเขาพูดนะฮะกูชอบเขาพูดเป็น เอฟ ซี เขาอีกคนนึงกูชอบมากเลยคนพูดภาษาอังกฤษเนี่ยชอบมาก แล้วทุกคนที่พูดอ่ะ <laughs> ไม่คือไม่ได้มีหาเลย กูเห็นพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเอามาขายด้อมทั้งนั้นเลยนะเนี่ยไอ้ไอ้พี่ทุยอย่างเงี้ย ขายด้อมทั้งนั้นเลยพูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ย นะไม่ได้มีอะไรเลยเห็นทำงานแต่ละตัวไอ้คนเก่งอังกฤษทำงานแต่ละตัวเนี่ย ดูไอ้คนคนที่ดูเหมือนไม่เก่งอังกฤษเนี่ยอย่างลุงตู่เงี้ยดูดูดิไม่ไม่ค่อยเก่งจะว่าไม่เก่งก็ไม่เก่งลุงตู่แอปลุงตู่แอป โอ้ลุงตู่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอ่ะจบต่างประเทศอ่ะ โหเขาไม่พูดเฉยๆพระเจ้าอยู่หัวอย่างเงี้ยรัชกาลที่เก้าอย่างเงี้ย ท่านท่านโตจากต่างประเทศ ท่านโตจากต่างประเทศเกิดต่างประเทศ ท่านยังไม่ใช้ภาษาอังกฤษเลย นะฮะท่าน คุยกับประสงค์นิกรประชาชนคนไทยเนี่ยท่านคุยภาษาไทยหมดเลย ไม่มีด้วยไทยคำอังกฤษคำมาบอกไว้เลย แหมลุงแกแอปสีจิ้นผิงอย่างเงี้ย พูดได้หมดแหละแต่เขาไม่พูด เพราะอะไรเพราะนั่นคือเอกลักษณ์นั่นคือสิ่งที่อะไรนั่นคือสิ่งที่ เราเราต้องทนงตัวเองเอาไว้ ในมุมของความเป็นชาติ นะฮะจะมาใช้ภาษากงภาษาอังกฤษมัน เอา เศรษฐาใช้ภาษาอังกฤษพูดฟึดแต่สีจิ้นผิงพูดภาษาจีนใส่ นะฮะ <coughs> ชิบหายแล้วตอนนี้นะครับ ต่อให้ภูมิใจไทยได้ที่สองก็จบแล้วเพราะปราบใด เงื่อนไขเดียวคือส้มต้องได้เสียงข้างมากต้องได้สองร้อยห้าสิบเสียง นะฮะด้อมก็แปลไม่ออกถ้าด้อมมันฟินไงมันแค่ได้ยินภาษาอังกฤษมันก็ฟินแล้วพี่ พี่นวรัตน์ มันฟินแล้วแค่นั้นเอง นะฮะ เพราะนั้นมันไม่ได้ฟังอะไรหรอกมันแค่แค่ขึ้นผมพี่ตะมันก็กรี๊ดแล้ว สุดท้ายคืออะไร แป๊บเดียวมาอยู่สี่เดือนผลงานแม่งมากกว่าสามปี แล้วก็มาด่าแหละมาด่าคุณสุภจี มาด้อยค่าคุณสุภจี นะฮะบอกว่าคุณสุภจีเนี่ย <coughs> เคยบริหารดุสิตขาดทุน นะครับ มึงไม่ได้ศึกษาประวัติคุณสุภจีเลย นะฮะคุณสุภจีเคยบริหารดุสิตธานีขาดทุนจริงขาดทุนสองปีแรก ขาดทุนของปีแรกซึ่งเป็นไปตามแผนของบริษัทที่จะต้องฟื้นฟู นะฮะ และห้าปีหลังกำไรก้าวกระโดด คุณสุภจีไม่เคยบริหารบริษัทพ่อตัวเองเจ๊ง คุณสุภจีมาบริหารสองปีแรกเป็นไปตามการเขาเรียกว่าฟื้นฟูกิจกรกิจการต่างๆปรับรูปนี้นะมันขาดทุนอยู่แล้วแต่ห้าปีหลังกำไรก้าวกระโดดครับ ไม่เก่งจริงนะฮะไม่เก่งจริงนะฮะ ไม่เก่งเท่ากับพิธาหรอกครับเพราะว่าทำบริหารบริษัทพ่อตัวเองเจ๊งเจ๊งไฮเปอร์ลูปอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วไม่พูดเยอะด้วย ไม่ได้เป็นนักการเมืองไงนักการเมืองต้องตอบโต้ต้องด้อยค่าใช่ไหมไม่ <coughs> เข้ามาทำผมชมก็ชม นะครับแต่นั่นแหละครับผมถึงบอกว่า ทุกอย่างเนี่ย มันปูเอาไว้ให้ <coughs> อยู่ที่ใครใช่ไม่ใช่จะใช้หมากตัวไหนเดิน ปูเอาไว้รอหมากตัวไหนที่ไปเดินแค่นั้นเอง คนอยู่กับลุงตู่มีผลงานทุกคน นะฮะ เพราะทุกอย่างมันถูกวางเอาไว้แล้วลุงตู่ก็เป็นคนที่ใจถึง ยอมรับผิดชอบรับผิดชอบคือรับผิดด้วยรับชอบด้วย นะฮะแต่หลังจากนั้นคืออะไร ทุกวันนี้มึงยังเอา ดี เอ็น เอ มาขายอยู่อะ ดี เอ็น เอ ลุงตู่ ดี เอ็น เอ ลุงตู่มึงยังเอา ดี เอ็น เอ มาขายอยู่เหรอ พวกมึงเป็นแดงกันแบบไม่รู้ตัวแล้วแบกยิ่งลักษณ์บ้างนู่นนี่นั่นบ้าง เขาไม่ได้เขาไม่ได้พายเรือให้โจรนั่งครับ เขาไม่ได้พายเรือให้โจรนั่งนะ นะ โจรจ้างพายเรือ โจรจ้างพายเรือเพราะว่าไปไปไปเอาตังค์จากโจรไงแล้วก็มาจ้างพายเรือไง แล้วโดดไม่ได้ด้วยโดดโดดลงเรือไม่ได้ด้วยโดดออกไม่ได้ด้วยเพราะว่าเพราะว่าข้อมูลมีโดนแฉอีกทีนี้ แฉอีกไปขอตังค์เข้ามาทำพรรคนะฮะอันนี้พูดลอยๆนะครับไม่มีอะไร อันนี้พูดบ่นๆนะบ่นๆพรรคข้างบ้านนะบ่นๆพรรคข้างบ้าน นะฮะ มันถึงถอยไม่ได้ไงมันถึงโดดออกมาไม่ได้ไง <coughs> อนุทินไม่ต้องมีอะไรครับนั่นแหละครับโดดออกมาได้เลยนะฮะ อะไรใช่ไม่ใช่ก็ไปดูเอาแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นแหละนะครับอย่าหลงกลเพียงแค่เพราะเขาเดินเข้าไปเยี่ยมในบ้าน อย่าหลงกลเพียงเพราะว่าเขามาจับมานวดมานู่นมานี่มานั่น ถ้าตายนักการเมืองเป็นทุกคนโดยเฉพาะเนี่ยใกล้เลือกตั้งแล้วทำทุกคน นะฮะ มันทำทุกคนมันไหว้ทุกคน มันไหว้ทุกคนนะลูกพี่มันก็ยังไหว้ นะมันมันไหว้หมดอะยังคนใช้อะคนคนขับรถมันก็ไหว้ นะดูที่ผลงานดูที่การกระทำชัดจบๆนะฮะคำพูดไม่ต้องดูแล้ว ต่อไปนี้นะฮะ ไม่บังคับนะฮะอันนี้ผมพูดเฉยๆนะถ้าเป็นไปได้นะครับไม่ต้องสนใจคำพูดครับทำให้เห็นพอ ทำอย่างเดียวพอสุปจีอย่างเงี้ยทำอย่างเดียวพอทำไม่เห็นพอมึงไม่ต้องพูดเยอะ ผมจะทำเมกะโปรเจกต์ไม่ต้องพูดรอมึงได้รอมึงได้เป็นรัฐบาลก่อน กูเห็นพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็ Ignite Thailand เดี๋ยวก็ Mission Thailand เดี๋ยวก็ Thailand Vision โอ้โหมาเต็มไปหมดอีดอกนะฮะเออนะหาเงินได้ใช้เงินเป็นขอบคุณครับคุณแม่แหม่มหาเงินได้ใช้เงินเป็นมึงใช้เงินรัวๆเลย นี่ล่าสุดคืออะไรรู้ไหม เจ๊เพน โอ้โหเจ๊เพนไปเยี่ยมตลาดแล้วก็บอกว่าอะไรนโยบายคนละครึ่งคือนโยบายที่ผิดพลาด รู้สึกเสียใจแทนพี่น้องประชาชนในแถบนี้นโยบายของรัฐบาลที่เรียกว่าคนละครึ่งเป็นนโยบายที่พี่น้องหลายคนชอบเพราะช่วยให้มีเงินซื้อของในช่วงแรกๆแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นความล้มเหลวเพราะหนึ่ง แทนที่จะได้ประหยัดเงินตัวเองไปครึ่งหนึ่งปรากฏว่าเจ้าของสินค้าบางส่วนฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า นะฮะ มันใช่ปัญหาของโครงการคนละครึ่งไหม การฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้ามันใช่ปัญหาของโครงการคนละครึ่งไหม มึงต้องไปด่าสันดานพวกนั้น มึงแยกคนละส่วน สิ่งที่มึงด่ามึงต้องไปด่าไอ้ประชาชนเหล่านั้นเพราะมีประชาชนเหล่านี้ใช่ไหม นะฮะที่มันฉวยโอกาส นะครับไม่เกี่ยวอะไรกับโครงการคนละครึ่งเลย นะฮะ <coughs> แล้วอีกล่ะและอะไรคืออีกมันบอกว่าอะไรคนละครึ่งดีเฉพาะช่วงแรกๆคนละครึ่งเนี่ยดีเฉพาะช่วงแรกๆเพราะคนยังมีเงินแต่พอรัฐบาลไม่มีมาตรการอื่นๆรองรับนะฮะมีเรื่องเดียวโดเดพอเงินหมดในช่วงหลังโครงการคนละครึ่งก็แทบไม่มีประโยชน์อีกเลยเอ้า ไอเวน ก็คนละครึ่งมันจบแล้วอะเหมือนมึงแจกเงินหมื่นนึงอะมึงใช้เงินหมดแล้วยังไงต่ออะ คือมึงพูดเนี่ยแล้วอย่างมึงแจกเงินหมื่นนึงเนี่ยคนไม่ได้ใช้ด้วย คนเก็บด้วย ร้านค้าก็ไม่ได้เงินจากคนหนึ่งหมื่นเพราะมึงเอาไปซื้อโทรศัพท์มึงเอาไปจ่ายหนี้บางคนก็เก็บเอาไว้ไม่ใช้เศรษฐกิจมันก็ไม่เดินร้านค้าก็ไม่ได้ มึงบอกว่าหลังโครงการไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์อีกเลย มึงรู้ได้ไงว่าไม่มีประโยชน์ไอ้เวร มึงรู้ไหมว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ย ตอนสมัยลุงตู่เนี่ย นะครับแม่งกระจายรายได้เนี่ยนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้าน ร้านค้าย่อยเนี่ยนะฮะปีนึงอ่ะกระจายรายได้ไป หนึ่งจุดห้า ล้านต่อร้านค้านะครับ หนึ่งแสนล้านค้าในแอป Food Delivery ยอดขายก็เพิ่มเฉลี่ยได้รายได้เพิ่มล้านจะ สองจุดเก้า แสนบาทและได้รักได้ฐานลูกค้าใหม่ๆด้วยเพราะอะไรเพราะเขามีคนละครึ่งเขาอยากไปลองกินร้านใหม่ๆทำให้เขาได้ฐานลูกค้านั้นเพิ่มขึ้น แล้วมึงรู้ไหมว่าคนละครึ่งเศรษฐศาสตร์แอบแฝงคืออะไรแอบแฝงคืออะไร คือคนไม่ใช้ครึ่งนึง วันหนึ่งคนละครึ่งให้ได้ใช้สองร้อยใช่ไหมคนไม่ได้ใช้สองร้อย คนจะใช้สี่ร้อยคนจะใช้สามร้อย นั่นคือหลอกให้คนใช้เงินเกินเพื่อดันเศรษฐกิจให้มันมากขึ้นเพราะอะไร รัฐบาลใช้เงินไป หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านประชาชนใช้เงินไป หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน คนไปกินปูกล่องนึงเนี่ยสามร้อยแปดสิบบาทเขาได้ลดไปสองร้อยได้ลดไปร้อยนึงเนี่ยเหลือสองร้อยแปดสิบบาทเขาก็ใช้เงินเกินไปตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะฮะ แล้วทำให้ข้าวสารต่างๆขายดีขึ้นเพราะร้านข้าวสารก็มีคนละครึ่ง เขาไปซื้อข้าวละข้าวสารเนี่ยกระสอบนึงเนี่ยสมมุติว่าสามร้อยบาทเนี่ย เหลือสองร้อยบาทเขาใช้เงินเกินไปตั้งร้อยนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามึงให้เงินหมื่นไปอ่ะมันเก็บ ใช้หนี้หมดไม่ได้กระจายหายเลย เอาไปจ่ายค่าอะไรจ่ายค่า iPhone ไปซื้อ iPhone iPhone เพราะมึง จักรภพพอโครงการมึงหมดแล้วมีประโยชน์อะไรแต่โครงการคนละครึ่งหมดเกิดประโยชน์อะไรเกิดขึ้นอะไรฐานลูกค้าที่เขาโอเคกับร้านค้านี้มาก ไม่มีคนละครึ่งเขาก็ซื้อแล้วมึงรู้ไหมจิตวิทยาของเศรษฐศาสตร์คืออะไรคือคนไม่ได้ คนมีตังเนี่ยไม่ได้จะซื้อของทุกคนแต่จิตวิทยาของเศรษฐศาสตร์คืออะไรคนชอบของราคาลด เอ้ย คนชอบของลดราคา มีตังค์แต่ถ้าไม่ลดราคาก็ไม่ซื้อ นะครับไม่มีตังค์ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มึงยังซื้อกันเลยอ่ะเอา นี่คือนิสัยคนไทยคนไทยชอบของลดราคาคนไทยไม่ชอบของราคาเต็ม ผมบอกให้เลยพี่ก็มีตังค์แต่เวลาพี่ไปซื้อของในห้างอ่ะ ทุกคนอ่ะพี่มีตังค์ทุกคนอ่ะแต่พี่ไม่ซื้อพี่รอรู้ว่าเดี๋ยวมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เออพี่เดซี่บอกแพ้ป้ายเซลล์ทู นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากโครงการคนละครึ่งที่เขาคิดมาทุกเม็ดแล้ว แต่จักรภพเหมือนไม่มีอะไรจะแซะเหรอแซะก็โง่เหรอโครงการจบ ก็หมดประโยชน์แล้วคนไม่มีและอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคนไม่มีตังเติมคนละครึ่งคนไม่มีตังเติมคนละครึ่งนี่มึงต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ คือมึงต้องพิจารณาตัวเองนะสุดๆแล้วนะมึงจะช่วยเหลือทุกคนไหมไม่มีโครงการไหนที่มันตอบโจทย์ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศชาติได้ยกเว้นโครงการของพระเจ้า คือเสกให้แม่งรวยกันทุกคนเลยแล้วก็ไม่มีคนทำงานพอไม่มีคนทำงานเศรษฐกิจก็ไม่เคลื่อนไม่มีคน ปลูกข้าวไม่มีคนขับรถแท็กซี่ไม่มีคนนวดไม่มีคนเพราะมันรวยกันหมดแล้วมันก็นอนเฉยๆมันผิดวิสัยมันผิดปกตินี่มันไม่ใช่ธรรมชาติ ไอ้ผู้ที่บอกว่าคนรวยทุกคนคนรวยทุกคนแล้วจะทำอะไรอ่ะ ก็มันรวยกันหมดแล้วมันจะทำอะไรสรุปแล้วคืออะไรไม่มีอะไรจะแดกเพราะคนทำกับข้าวก็ไม่มีเพราะมันรวยแล้วคนปลูกข้าวก็ไม่มีเพราะมันขี้เกียจปลูกมันรวยแล้ว <coughs> นะฮะ อะไรของมึงอ่ะจักรภพ <coughs> แล้วเป็นโครงการที่ไม่ได้เอื้อในทุนด้วยกระจายรายได้นะฮะสู่รายเล็กสู่รายน้อย นะครับร้านค้าย่อย หนึ่งจุดหก ล้านนะฮะยอดขายเพิ่มขึ้นเฉลี่ยละ สองแสนเก้าหมื่น บาทต่อล้าน ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมประชาชนได้ฝึกใช้ e-payment มากขึ้น ผู้สูงวัยก็ได้ใช้แอปเป๋าตังคล่องขึ้น นะฮะ นี่คือการผลักดันอย่างแท้จริงและถึงขั้น digital fiscal stimulus เอส เอ็ม อี and Consumer Insight from Thailand หาเหวอะไรก็ไม่รู้ศูนย์วิจัยเศรษฐศาสตร์จุฬา ยังบอกเลยว่าดี พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งด้วย นะฮะ Digital Fiscal Stimulus เอส เอ็ม อี and Consumer Insight from Thailand is half and half โปรแกรมเฮียอะไรก็ไม่รู้นะแม่งยากชิบหาย ฮะ เออสงสัยต้อง ใช้วิญญาณของ ท็อปวราวุธ นะครับร้านค้ามียอดขายโครงการเพิ่มขึ้นต่างๆเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้น นะฮะกระจายรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมีนัยยะสำคัญเสริมสร้างทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสนับสนุนประเทศไทยนี่คือสิ่งที่เกิดและหลังจากนั้นมาหลังจากโครงการคนละครึ่งลุงตู่ คุณป้าคุณน้าใช้พร้อมเพย์เป็นเกือบทุกคนครับ ใช้พร้อมเพย์เป็นเกือบทุกคนครับผม นะฮะ ไม่มีอะไรจะแซะแล้ว สุภจีเข้ามาอเวจีดิ้นพล่าน ข้าวไทยไม่เคยราคาแรงอย่างนี้มาถึงปุ๊บแม่งขายเอาขายเอาขายเอานะฮะ มาอีกแล้วออเดอร์จากตลาดแอฟริกานำเข้านำเข้าข้าวหอมมะลิไทยสั่งแล้วสามแสนตันอีก นะฮะ โอ้โหตายหาดิ้นพล่านอยู่มา หนูบอกไม่ต้องห่วงครับ หนูบอกไม่ต้องห่วงครับ สบายมากเลยการเป็นหมาก เพราะเดี๋ยวจะจัดสรรคนเก่งๆมาทำงานให้หนูหมดเลย หนูไม่มีอะไรมากครับหนูแค่ชนอย่างเดียว ชนอย่างเดียวชนให้อย่างเดียว นะฮะชนทุกเรื่อง ที่เหลือทำงานไปเดี๋ยวกูชนเองทุกเรื่อง นะจบครับไม่มีอะไรมากครับดิ้นพล่านกันไปคนแห่เข้ามาแห่เข้ามาพรรคภูมิใจไทยเฉยเลยอย่างไปเป็นปรากฏการณ์ที่แม่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยงงมากแล้วไม่รู้ไอ้คนที่แห่เข้ามาเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้คือเป็นหนอนอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นคือการลดบทบาทตระกูลชินประเทศไทยต้องเสียหายบ้างเห็นหรือยัง แต่ในการเสียหายนั้นก็รีดคืนได้ ตั้งหลายหมื่นล้านนะเออตั้งหลายหมื่นล้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจว่าบุคลิกหนูจะเป็นยังไงจะเงอะเงอะงะงะนู่นนี่นั่นบ้างช่างมัน ช่างมันครับดูขำๆก็พอ นะฮะ ไม่ต้องเชื่อหนูไม่ต้องเชื่อกบมโนเพราะหนูก็เล่นละคร นะฮะให้เชื่อในจุดสูงสุด แล้วเราจะเห็นเลยว่าไอ้พวกที่มันปากดีทำทรงวิชาการแม่งเด็กๆครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆนะครับมีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้พูดนะครับแล้วก็เวลาคงได้ไม่พอนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันวันพุธนะครับอีกวันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะมาต่อให้เรื่องเขมรเองก็ดีนะครับเรื่องเขมรเรื่องศิลป์นะฮะเรื่องศิลป์ว่าจะเป็นยังไงนะครับนะฮะเรื่องเอ่อ <coughs> เวียดนามเขมรนะฮะอะไรต่างๆก็เดี๋ยวมาว่ากันวันพุธนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอกราบประทานอภัยวันนี้ขอบคุณนายทุนทุกท่าน นะครับขอบคุณผู้สนับสนุน มากๆเลยนะครับขอบคุณพี่กุ้งนะฮะขอบคุณพี่ไก่นะครับขอบคุณคุณแม่แหม่มนะครับขอบคุณพี่ลิลินนะฮะพี่แมวนะครับผมนะเป็นทั้งแอดมินด้วยนะครับผมนะฮะพี่ธนิดาพี่บีนะครับแอด